อิสราเอลเร่งเสริมทัพรับมือสมรภูมิตะวันออกกลาง ล่าสุดลงนามจัดซื้อเครื่องบินรบล้ำสมัย รุ่น เอฟ สิบห้า ไอ เอ จำนวน ยี่สิบห้า ลำจากสหรัฐ หลังตลอดห้วงปีที่ผ่านมา อิสราเอลเปิดศึกรอบทิศตั้งแต่ฉนวนกาซา ลามไปสู่เลบานอน เยเมน ซีเรีย และพี่ใหญ่อย่างอิหร่าน ดูเหมือนว่าสมรภูมิโลกเดือดยุค สองพันยี่สิบห้า อาจจะย้ายมาอยู่ตะวันออกกลางมากยิ่งขึ้น ประเด็นทั้งหมดนี้เป็นอย่างไร วันนี้เรามาติดตามกันครับกระทรวงกลาโหมของอิสราเอลแถลงการลงนามจัดซื้อเครื่องบินรบล้ำสมัย รุ่น เอฟ สิบห้า ไอ เอ จำนวน ยี่สิบห้า ลำ รวมมูลค่ากว่า ห้าพันสองร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น ล้านบาท ตกลำละกว่า เจ็ดพัน ล้านบาท จากบริษัทโบอิ้งผู้ผลิตเครื่องบินรายใหญ่ของสหรัฐ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงการสนับสนุนด้านอาวุธสำหรับอิสราเอล อีกทั้งยังผ่านการอนุมัติของรัฐบาลประธานาธิบดีโจไบเดนและสภาคองเกรสแล้วเมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวมถึงเงื่อนไขที่เปิดทางให้อิสราเอลจัดซื้อเครื่องบินรบเพิ่มได้อีก ยี่สิบห้า ลำ ถ้าหากอิสราเอลต้องการจะซื้อเพิ่มในอนาคต โดยเครื่องบินรบรุ่น เอฟ สิบห้า ไอ เอ สามารถจะติดอาวุธของอิสราเอลได้ และยังโจมตีได้ไกล สามารถบรรทุกอาวุธได้มากยิ่งขึ้น เพื่อเพิ่มสมรรถนะให้กับกองทัพอากาศอิสราเอล รักษาความได้เปรียบเชิงยุทธวิธีเหนือข้าศึก พร้อมรับมือกับปัญหาภัยความมั่นคงในตะวันออกกลาง ทั้งในปัจจุบันและในอนาคต เบื้องต้นบริษัทโบอิ้งจะเริ่มส่งเครื่องบินรบรุ่น เอฟ สิบห้า ไอ เอ ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ เฉลี่ยส่งมอบ สี่ถึงหก ลำต่อปี จนกว่าจะครบตามจำนวนที่อิสราเอลสั่งซื้อจากโบอิ้งปัจจุบันกองทัพอากาศอิสราเอลมีเครื่องบินรบประจำการ สี่ รุ่น ได้แก่ เอฟ สิบห้า Eagle เอฟ สิบห้า อี Strike Eagle เอฟ สิบหก Fighting Falcon และ เอฟ สามสิบห้า Lightning ทู ซึ่งผลิตในสหรัฐและมีเทคโนโลยีหลบเลี่ยงเรดาร์ยากต่อการตรวจจับของศัตรู ซึ่งคาดว่า เอฟ สิบห้า IA จะมาทำงานในน่านฟ้าเพื่อป้องกันอิสราเอล และใช้ต่อกรกับข้าศึก ซึ่งจะทำงานควบคู่กับ เอฟ สามสิบห้า Lightning ทู เพื่อครองน่านฟ้าป้องกันอิสราเอลได้อย่างมีประสิทธิภาพ ขณะที่ภารกิจเขย่าโลกของกองทัพอิสราเอลล่าสุด คือการส่งเครื่องบินรบ เอฟ สามสิบห้า Lightning ทู และอากาศยานรบหลายรุ่น หลบเลี่ยงการตรวจจับเข้าไปปฏิบัติการ บุกรังเสือโจมตีอิหร่าน ถล่มเป้าหมายโรงงานผลิตขีปนาวุธ และเป้าหมายทางการทหารอื่นๆ ใกล้กรุงเตหะราน เมืองหลวงของอิหร่าน และพื้นที่ทางตะวันตกของอิหร่าน เพื่อตอบโต้หลังอิหร่านยิงจรวดและขีปนาวุธ ตลอดจนส่งโดรน โจมตีอิสราเอลจำนวนกว่า สองร้อย ลูก เมื่อช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมา ล่าสุดรัฐมนตรีกลาโหมคนใหม่ของอิสราเอล ออกมาระบุว่าอาจจะมีการโจมตีโครงสร้างพื้นฐานนิวเคลียร์ของอิหร่านอีกรอบ หลังอิสราเอลได้เปิดปฏิบัติการโจมตีทางอากาศในอิหร่านไปเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ทั้งนี้แผนการเสริมทัพป้องกันประเทศของอิสราเอล พบว่ากระทรวงกลาโหมทุ่มงบอีกกว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านบาท เพื่อขยายการจัดซื้อจัดจ้างระบบสกัดกั้นด้วยเลเซอร์ หรือ Iron Beam ซึ่งระบบดังกล่าวมีจุดมุ่งหมาย เพื่อปรับปรุงและสกัดกั้นโดรน และขีปนาวุธอื่นๆ ที่กลุ่มฮิสบอลเลาะห์ในเลบานอน ยิงเข้าใส่อิสราเอล นับตั้งแต่สงครามในฉนวนกาซาได้เปิดฉากขึ้น โดย Iron Beam จะเสริมขีดความสามารถ ร่วมกับระบบป้องกันภัยทางอากาศอื่นๆ เช่น Iron Dome เบื้องต้นอิสราเอลมีระบบป้องกันภัยทางอากาศ สาม ระบบ แบ่งระยะการปฏิบัติงานชัดเจน ประกอบไปด้วยระบบ Iron Dome เพื่อป้องกันขีปนาวุธพิสัยใกล้ รวมถึงกระสุนปืนใหญ่ และปืนคอ หรือแม้แต่โดรนโจมตี ในระยะตั้งแต่ สี่ถึงเจ็ดสิบ กิโลเมตรจากจุดปล่อยจรวด ระบบเดวิดสลิง ถูกออกแบบมาเพื่อทำลายจรวดพิสัยไกล ขีปนาวุธร่อน และขีปนาวุธแบบทิ้งตัวพิสัยกลาง หรือพิสัยไกล ในระยะถึง สามร้อย กิโลเมตร และระบบแอโร่ ซึ่งออกแบบมาเพื่อทำลายขีปนาวุธวิถีโค้ง ระยะกลางและระยะไกล ที่อยู่ในระยะไกลได้ถึง สองพันสี่ร้อย กิโลเมตร เป็นการทำลายในชั้นบรรยากาศชั้นบน และนอกอวกาศของโลก นอกจากนี้ อิสราเอลยังจะซื้อกระสุนรถถังเกือบ สามหมื่นสามพัน นัด กระสุนปืนคออีกกว่า ห้าหมื่น นัด และยานยนต์ขนส่งทางทหารใหม่ ถือเป็นการเตรียมรับมือกับวิกฤตสงครามที่จะเกิดขึ้นในตะวันออกกลาง หลังอิสราเอลเปิดฉากเอาคืนกลุ่มฮามาสในฉนวนกาซา แต่การสู้รบกลับไม่หยุดอยู่ในแค่ฉนวนกาซา เพราะในเวลานี้สถานการณ์ลุกลามออกไปในหลายประเทศ โดยเฉพาะกลุ่มประเทศที่อิสราเอลอ้างว่ามีกลุ่มติดอาวุธหัวรุนแรงสั่งสมอาวุธและกำลังพล ซึ่งเป็นภัยต่ออิสราเอล ไล่ตั้งแต่กลุ่มฮามาสในฉนวนกาซา กลุ่มฮิสบอลเลาะห์ในเลบานอน กลุ่มฮูตีในเยเมน รวมไปถึงกลุ่มติดอาวุธใกล้ชิดกับอิหร่านในซีเรีย และล่าสุดยังได้มีการเปิดฉากโจมตีอิหร่านโดยตรง ขณะที่อิสราเอลได้เปิดปฏิบัติการโจมตีทั้งฐานที่ตั้งทางทหาร และหน่วยงานหลักของกลุ่มอิสลามิกยีฮาด ในเขตชานเมืองสองแห่ง คือเมืองแมสเซ และคุซายา ซึ่งอยู่ทางตะวันตกของกรุงดามัสกัสของซีเรีย เมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยอิสราเอลอ้างว่าเป็นกลุ่มที่โยงใยกับอิหร่าน ขณะเดียวกัน เขตแมสเซ ถูกใช้เป็นแหล่งพักอาศัยของเหล่าผู้บัญชาการกลุ่มฮิสบอลเลาะห์ของเลบานอน และกลุ่มแกนนำหน่วยทหาร Revolutionary Guard ของอิหร่าน ทำให้ผู้นำบางคนของทั้งสองกลุ่มเสียชีวิต ย้อนหลังไปเพียงหนึ่งวันที่อิสราเอลเพิ่งเปิดปฏิบัติการในภาคใต้ของเลบานอน แต่ภารกิจนี้นำมาสู่การสูญเสียกำลังพล หก นาย และเป็นการสูญเสียกำลังพลมากที่สุดในครั้งเดียว ตั้งแต่ที่กองทัพอิสราเอลเปิดฉากปฏิบัติการภาคพื้นดินในพื้นที่ทางตอนใต้ของเลบานอน และภาพรวมอิสราเอลสูญเสียทหารในเลบานอนไปแล้วกว่า สี่สิบเจ็ด นาย อย่างไรก็ตามวิกฤตความมั่นคงในตะวันออกกลาง ก็มีความสุ่มเสี่ยงขยายวงตลอดเวลา โดยเฉพาะเมื่อกองเรือรบของสหรัฐ และอากาศยานทางทหาร เครื่องบินรบ รวมไปถึงเครื่องบินทิ้งระเบิด บี ห้าสิบสอง ถูกส่งไปประจำการตะวันออกกลางเพิ่มมากยิ่งขึ้น ทำให้ตกเป็นเป้าหมายของกลุ่มติดอาวุธที่จะโจมตีได้ตลอดเวลา
I do, uh, and, and again, uh, expect a, a statement to go up from CENTCOM here shortly, but, but here's what
โดยพลตรีแพท ไรเดอร์ โฆษกกระทรวงกลาโหม ของสหรัฐระบุ ว่า เมื่อวันที่ สิบเอ็ดพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เรือรบของสหรัฐถูกโจมตีโดยระบบอากาศยานไร้คนขับ แบบพลีชีพอย่างน้อย แปด ลำ ขีปนาวุธต่อต้านเรือ ห้า ลูก และขีปนาวุธร่อนต่อต้านเรืออีก สาม ลูก แต่เรือรบของสหรัฐสกัดเอาไว้ได้ และไม่ได้รับความเสียหาย พร้อมชี้แจงคำกล่าวอ้างของฮูตี ที่อ้างว่าได้มีการ โจมตีเรือบรรทุกเครื่องบินยูเอส
October eleventh, uh, U S Central Command forces successfully repelled
เอสอับราฮัมลินคอล์น ซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง เพราะเรือรบ
multiple Iranian-backed Houthi attacks.
ของสหรัฐไม่ได้ถูกโจมตี อย่างไรก็ตาม เขาไม่ขอระบุถึงตำแหน่งที่ตั้งของเรือบรรทุกเครื่องบินอับราฮัมลินคอล์นของสหรัฐ ซึ่งมีการส่งเรือของกองทัพเข้าไปประจำการในภูมิภาค เพื่อช่วยปกป้องเรือสินค้าต่างๆ จากการถูกกลุ่มฮูตีโจมตี ทั้งนี้คณะกรรมการพิเศษของสหประชาชาติหรือ
Periodically
ยู เอ็นเตือนว่า
operate and, and
การทำสงคราม ของอิสราเอลในฉนวนกาซา
fears that every minute passes, their lives are in jeopardy, the Qataris and the Egyptians.
สอดคล้องกับลักษณะเฉพาะของการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ รวม ถึงกล่าวหาว่า
These talks that are taking place now in Doha,
รัฐบาลเทลอาวีฟใช้ความ อดอยากเป็นวิธีการทำสงคราม
there was an Egyptian
จากการปิดล้อมฉนวนกาซา การขัดขวางความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม ถือเป็นการลงโทษชาวปาเลสไตน์แบบเหมารวม เน้นย้ำถึงภาระผูกพันของประเทศอื่นๆ เพื่อยุติสงครามนองเลือดครั้งนี้ ทั้งหมดนี้ถือเป็นสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นตะวันออกกลาง หลังสมรภูมิในดินแดนแห่งนี้ล่วงเลยมากว่าหนึ่งปี และยังส่อเค้าว่าจะยังไม่ยุติในเร็ววันนี้ ที่สำคัญอาจจะเป็นสมรภูมิใหม่ในยุค สองพันยี่สิบห้า ระหว่างอิสราเอลและอิหร่าน ภายใต้บทบาทพันธมิตรของแต่ละฝ่าย นั่นคือสหรัฐและรัสเซียกับจีน แม้ว่าผู้นำสหรัฐคนใหม่จะมีท่าทีเป็นมิตรกับผู้นำรัสเซีย แต่ผลประโยชน์ของแต่ละประเทศย่อมมาก่อน โดยเฉพาะนโยบายของทรัมป์ให้ความสำคัญกับพลังงานฟอสซิลมากกว่าพลังงานสะอาด ทำให้สมรภูมิตะวันออกกลาง อาจเป็นดินแดนประลองกำลังในเกมชิงอำนาจ ท่ามกลางวิกฤตปมขัดแย้งที่ยังฝังรากลึกอยู่ในภูมิภาค